โอเคครับ มา มาปลูก มาดูวิธีปลูกผักกันนะครับ เอ่อ แป๊บนึงนะ โอเค นี่นะครับ อันนี้คือที่ใส่ผักนะ เราต้องดูว่ามันมีอะไรอยู่ เห็นปะ อันนี้มันเป็นกำลังไฟนะครับ เนี่ย เราต้องมีผักในสต็อกนะ ผักมันมีสามชนิด แต่แนะนำให้ปลูกมะเขือเทศนะครับ ปลูกมะเขือเทศมันจะได้ผลผลิตเยอะที่สุดนะ นี่นะครับ แล้วก็สร้างไอเนี่ยไอมันอ่านว่าอะไรไพลอตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ สร้างไอเนี่ยไว้ใกล้ๆสำหรับปลูกผักอย่างเดียวเลยนะครับ เข้ามาดูซอมบี้ตัวที่หนึ่งเนี่ย ซอมบี้ config อันแรกนะครับ ผมให้มันปลูกผักอยู่สามตัวนะ เห็นปะสามตัว ปลูกมะเขือเทศอย่างเดียวเลยสามตัวนะ ส่วน config อันที่สองอ่ะ ใช้ขุดนะครับ เป็นพั่วสองตัวนะครับ จริงๆอ่ะ จริงๆมาอย่างละสามก็ได้ แต่แนะนำว่าให้ให้ขุดเยอะกว่าผักนะครับ มันจะได้ไวเนาะ คราวนี้ไอ้ซอมบี้ฐานผมมันบั๊ก มันชอบมายืนอยู่ตรงเนี้ย เห็นป่ะ มันชอบมายืนออกันตรงเนี้ย อ่า แนะนำว่าให้ไปหาที่โล่งๆทำนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะผมจะให้ดูนะ อ่าเนี่ยผมขุดนะ ขุดมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้ เดี๋ยวซอมบี้มันเดินมาเติมปุ๋ยเอง เห็นไหม มันก็จะเดินมาเติมปุ๋ยเอง ถ้ามันมีหลุม อย่างแรกคือมัน มันต้องมีหลุมให้ซอมบี้ปลูกผักก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวมันก็จะเดินมาเทปุ๋ยใส่เองนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากให้มันไวๆ เราเอาซอมบี้เราอะใส่ ใส่อย่างนี้ลงไปนะ วิธีทำนะ อ่า อย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวซอมบี้เรามันก็จะเดินไปเท เนี่ยไปเท เห็นไหม ไปเท มันก็จะเริ่มเทแล้ว ซอมบี้เราจะทำงานได้ไวกว่าไอ้พวกนี้นะ ถ้าเราอยากไวๆเราก็ยืนขุดเลย ขุดไว้ ใหญ่บ้านมันก็จะมาเทแล้ว แล้วก็ปล่อยรอให้มันโต เรามีหน้าที่ขุดอย่างเดียวครับ ขุดให้มันปลูก เนี่ยเห็นป่ะมันจะได้สี่ผล แต่แต่ถ้าเกิดให้ซอมบี้เราอ่ะเก็บมันจะใส่ตัวเราไง เออ แต่อย่างเงี้ยเห็นป่ะมียี่สิบแล้ว เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้วิธีปลูกผักเนาะ เออเราพยายามทำให้มันมีสักสี่ร้อยถึงหกร้อยอ่ะในนี้ เนี่ยทำให้ตรงนี้มันมีอยู่ประมาณสี่ร้อยถึงหกร้อยนะครับกำลังไฟมันจะพอนะ ถ้าเราถ้าเรากำลังไฟพอ มันจะมีกำลังไฟอยู่ที่หมื่นสี่พันนะครับตัวเลขมันทับอยู่นะประมาณหมื่นสี่เดี๋ยวผมเอาตัวเลขออกให้แป๊บนึงนะ น่ะเห็นไหม หมื่นสี่พันนะครับ นะมันจะได้กำลังไฟเยอะแล้วก็จะทำพวกเนี่ยได้เยอะนะครับ นะเห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะ